จิมเบิร์นะอืมจางฮะจางสบายดีดิตาซาลาไตเดอร์สบายดีวุฒ anyway, um, so ิุณท right ุกคนนะก็สบายดีพี okay. ่น้องฟังดาวห้องน้ำนะก็สบายดีพี่น้องฟังไทยห้องน้ำเด้อแต่ก็สบายดีพุทธุณโคดูดได้เด้อวันนี้นิตาจะมาเห็ดกับเขากับหนองเอิร์ดคือเก่าทุกคนเซิงนิตาจะให้น้องเอิร์ดก็ดแกงหน่อไม้เด่นนิตาจะให้เบิ่งเลยเด่นนิตาเองกับเจ็ดสุกตกแต่งนะเริ่มเริ่งมทำแบบ โอเคทุกคนยริตาจะมาเริ่มปลอกหม่ไปอย่างนี้นะทุกคนเนาะทุกครืองหนึ่งก็ห้องเบิเรต่ดบอกว่าเอาตรงไหน,นกินแรกกจะเริ่มปะไหะดเด้อดขวาขาง,งวงขั้วางานงจะปลอก วมมสวย,ยนี่ยคนทีดหลักแล้วเปลหนังได้อะมาเลยบวยเขาใส่ใบคิ้นใบคิ้นใบคิงนใเกี๊ใบขิ้นสงสัยใส่ใบขั้ขขบบขววอ เห็ดซุปมักขือแดงเขาจะดิต่าจะใส่ง่าเอา,าทุกคนแต่ก็ใส่ใบเคียงกัน้อยหนึ่งจะหอมจะมีอ่าซุปมะเแดงครับแกงน้อใหม่เนาะวันนี้เนาะมีอย่างหลไรข้เาเห็ดซุป<ๆ>อย่างไรมันนี่เขาจะเอาออกก็ไ,ได้ดีจะถอนเซ้งเฮาทุกคน 打家，我苦哪样了？对。 นี่กันอะไเอาอ,อนี่อันนึงโอเคแล้วไหนม่นจิดเลยเนาะปฎิตาเผ็ดเกมเทนน้องเอิร์ธปฎิตาใหาน้องเอิร์ทไปอันนั้นเก็บใบ้คีงหายปิตา <c oughs> ขอเี้งในแตะคนหัวสงนี่เป็นสวงสาว ก็ยังเคยอยู่เี้ย่ม่แมีงเลยเตียวไม่ใช่มาบุไดเอิร์น่าส่ มามีแล้วมาไหนเออมันชิมาอว้ยกว่มันเกินเฮขอบคุณอ่ะคงอันนี้มันผู้ใดไรโมโหกันจะกลับบ้านแลนะ้วนเมือมอม่อไห้เมื่อวันนี้เมื่อนนี้ปะเมื่อนี้บโม้จะนอนนี่แหละินข้าวโซเดียวไป บอกหนองนี่นเหนื่อยค่ะบอกอีกหอยนี่เฮ็ดบอกหนองนี่ข้าเฮ็ดอ่าสูบมระเตงนี่น,น,ตตนิตาจะเอาเกลือใายแดยก็จะขันให้มันอ่อนแดีวก็ให้เกลือมันเข้าเนื้อเข้านางคนละคนเนาะแต่ว่าหลายๆคนเฮ็ดเนี่ยอาจจะพูดกันต่างว่าอันนี้นิตาที่เฮ็ดแบบนี้นะทุกคนเดี๋ยวนิตาจะเกลียมขันเลยทุกค้นนิตาก็สิมาเ,เพิ่มอีกเมนูหนึ่งนัก่ก็คือ <c oughs> ขัวพักสูนน้ใ่ไข่เอิร์อซอยน้ำมัน <c oughs> เดี๋ยวดิจ่าจะพาทุกคนไปเบิ่งแกงหน่อไม้ดิจ่าเนาะเดี๋ยวนี่แกงหน้อยทุกคนยูยๆอ่ะแซ่บหน่อไม้าักมาใหม่ได้ไหมเดือดดอยเนาะว้าวเกมไม่จะทายดิจ่าซอยไวๆเด้อเอาอะไรกาม่าอันนี้ด้วยเอาตัวนั้นมาใส่นี่ด้วยตัวเดี๋ยวถ้ากูออกสื่อสมแกงเนาะทุกคนเนาะตัวยังตัวนั้นเนาะ ตัวอันเด้อตัวจีวะอันเด้ออีอย่างจีวะเอาตัวอันน้ำมันใส่ในเด้วยฮะเดี๋ยวตัวนี้นี่แหละตัวนี้นี่ตัวน้ำมันนี่เขาไม่บอกซื้อเอาไปไปยืนคนน้ำมันอย่างนี้แหละโอ๊ยร้อยเอาเฮ้ยทะลุเนี่ยตาชิดาผลงานจะมาเริ่มต่อยพักเลยเนาะทุกคน ตาจะกวนยก่อนตัวให้เจ้น้ำมันมันออกตาจะมาค่อยพักชีด้วยกลิ่นเซ็กอัพพักกาดหอตาจะซอ,อยตอนิดเดียก กินปักสูวกอยากินเงินเนาะเอิเนาะขับปุดนเนาะกินพักสูวก็อยากินขบับปุ่นเนาะไม่นะน้ำมันออกได้บด้อบอนี้นแหละน้ามันันเดิออกได้อันนั้นมันเดิมไ,ได้กจ็จงุบกระเทียมใส่เกลี๋ยแต่หัวเย จะขวาใส่น้ำมันหอยเฉยๆนะทุกคนเพราะว่า <c oughs> บม่มากใส่นมูปันไดนี่ตาจะมาสอยฟัาเฉยๆดูลปลอกเทียนเฉยๆปะ่ะอออถ้ามันน้ำมันมันไหลเลยนปลุกปกเทียนเฉยๆก็ทำนี้แหละมาคุกใส่โซซ้ำนิดใส่ ีอะไรวะอววขอแรไปกนมันงพร้อมเลยจะทา เิมโอเคทุกคนเรียบร้อยแล้วเนาะเรียบร้อยเรียบร้อยเอาใส่เลย ก็ได้ okay. โอเคคดนิสตาจะเอาหนังปลาเอา๊ะมิกกี้มิกกี้มิกกี้ใส่ด้วยเนะาะใส่เป็ปปปปปนไทยเติดกับทุกคนใส่น้ำมันหอนนยลงไปเลย <ม>ก็ไหวคือทุกโลกแตวกามาใส่น้ำตาลน้อยนึงแล้วก,กดปุ่มอู้อู้น้ำตาลนั่นคือวัดไว้แท้ใส่ไปบางหนึ่งเอาไว้ใส่น้ำตาลจะใครบางนะบนทอง Ito sa pingot na yun, no? Nasta, nita ka po. Noto po. Masaya sa กินคือเกาแต่กระเพานยังเกิด,ดกึินแต่ก็กินนะทุกคน <c oughs> คเกือบหมดแล้วทุกคนี <c oughs> แม่จะซีมของเห่าเนาะในห่าวก็สามาซีมของยิงแม่นะทุกคน ขอาม่สิเข้นขนกว่าจะไ,ได้ครับมีขวพักของหนองเอิร์ดอ่ะคนเลยคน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 ตักกันหน่อยหนึงยุกอยู่บ่น่าจะสุกนะน้ำมั้นโอเคปคงเลยเอาหน้ามาขวัว บอลอาคงจะนี่อาหน้าขึ้นโอ้ไฟดูง่ายเป็นแนงมาทุกคนเนาะจ้องจ้องจ้องตะก่านี่นเด้อเฮ้ยดูด่างเนาะเฮ้ยโอ้ไฟทุกคนไฟขวางอาทุกคนสังเกตเห็นเห็นยังบอ เุกธงเนียงสือขาดไอตนนี่จากชออสโอ้มันใจดำเนาะรถอใส่ในหายหมุนๆเด้อมันโมมุนอยู่แล้วมันโมมุนโมเสนโมมันแล้วนมาโอเมียนแี่ปพนกลยังอะไรอะีบอสพิกลอะไรปอส เป็นพริกที่แบบว่าทำเพาะต้านได้อันนั้นนะข้าวผัวนี่แหดดมุกพริกข้าวผัวอม่เห็นจะบอกอนี่พี่ต้องข,ข้าวผัวอ่ะน,นี่นี่เป็นอ่ะใส่น้อยหนึ่งในกินได้บุได้ไม่ต้องโอเคเอาบัวมาขดในตีเลย อะไรครับคาไฟเทรายเดือนนี้ก şey ็สินักกเนาะจิบห้เปิดหาน่นอะเอายกยกลูกเมื่อใจคาไฟก่อนเป็นบ่คคได้เลยนะเมื่อแบบบอคิดฮอดเลยบอซเมื่อไอดีบอ ย่าไห้นัเดินบอกตัวเองสิเมื่อกาพี่ฮักแกะเม่อกาเาพก็เมีเนี่ยมักนาเลินท่นเข้าใจไหมมาเดิงเอาันไดบันไดบอบินเดินข้างถือเกี่ยนะทุกคนเนาะไอไวิ่งอย่างนงี้ยนักโวกพอเบาใจหน่ไม่ดูสิแต่ก็แต่เขียดได้เฮ้ย có bê kéo tông là luôn vào trong này à rồi. Trên đây rồi. Đói. Đây à? tận đại hội nhà tận hiện đại hội nhà tịp lắm mỗi mẹ nạ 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 lên đi nạ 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 nó nạ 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 ใช่จะได้แม่ของเจ้ามันเป็นไอโฟนเมันแอนดรอยแอนดอยแหะแอนดอยแอนดอยมันดูนคือกลนคือคือของป่าเจ้าว่ารถตสายภาษาพวกเนี้แต่ไกันขันว่าขันว่าขันว่ามันอันนี้ก็มีจางจ้ให้ยังลองใส่บิ่งั้าจ่จ้เป่าไม่ลองเวยค่ะบุซีฟอค่รชตองอ่านภาษาภาาเนี่ยเปนยังแบบแบบกบอีเตีวเนวเทุกคนไ่ร เอาเว้ยน oh. oh. <Aus at> ี่ไงนี่เด็กหนุ่มี่หางเกะเกะหนูต้องมือเด้กก็โอ๊ยขแอ๊สค่อยแกะเธอเหรอหรอลดมไหมโอ้ยันมสอนจะเป็นโมเลยโอ้ยตื่นตือนหอมเลยข้อหาจะยื่นหน้าฝั่งนี้เหมือสจะยื่ซงสีจะยื่อยุ่กงสี กินนักอะนี่นตอนนี <mel> ้สตัว <stimulus> นี้ตัวนี้กันือใส่เตมเลาไปันมันตะกี้สตัวนี้น้องเอิร์ธจะมือทิตาเจ้าของเตียงหน้องเอิร์ธเต็นทุกคนเนาะโปส่งใครมารักสันจไม่เ้ว ขัวคองน้องเอ,อิร์สทุกคนที่เป็นแกงน้อยทีพร่องลิตาเฮดตอนนี้นจะเป็นซุปขาผักแตงพร่องลิตาเฮดเนาะต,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 าต,ตอนนี้นนนจะเป็นาซุปเออสมพักคลองน้องเอ,อิร์สโอเคนี่คือมะาขากินตอนเจาะของลิตาแล้วทุกคนของลิตากับแกงพอปันขาวเรียบร้อยรึเปล่าเอิร์อเซอร์ลองมากินขาว,ขาวค่ะกูลงไป เกินอยากตซื้อนอีน้ำอักอนนว่ารู้บอก้นรับน่นัเงนกจบคลิปเพียงาีด้เด้อขอบใจที่ติดตามและครับ o นอกคลิปหนาขอกันใหจังไรกจะี่ลกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกังใจให้ที่ตาเ่คลิปใหม่ต่อ แต่ตอไปเลยทุกคนไม่าพากินข้าวกันไหมว,วายโผด